สวัสดีครับ พบกับช่องอิสระ channel นะครับ วันนี้มาทำงานพิเศษนะครับ ส่งอิฐบล็อกแล้วก็ส่งเสา ติดท้ายรถกระบะเขานะครับ เนื่องจากร้านเบาะของผมติดสมุทรสาครนะครับ ก็เลยยังไม่ได้กลับไปทำเบาะ เลยมาทำงานพิเศษนะครับ ประมาณอีกกลางเดือนนะครับ น่าจะได้ไปนะครับ หวังว่าคงจะซานะครับ โควิด-19 ส่งเสร็จเรียบร้อยครับ กับทีมงานสายป่วง มาสามคน ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณครับ